กุ้งใหญ่มาก วันนี้เพื่อนเมย์มาที่ห้องแล้วก็ซื้อข้าวเย็นมาฝาก เพื่อนบอกว่ามัน mass มากบน TikTok สามารถทานได้ทั้งเปลือกทั้งจานเลย จริงๆเมย์ไม่ค่อยชอบหอยแครงเท่าไหร่อะโดยเฉพาะหอยแครงที่สีสดๆ กินไม่ค่อยเป็นอะอู้กุ้งใหญ่มาก เด็ดหางออกก่อน เขาบอกว่าสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลย อืม กุ้งคือหวานฉ่ำมาก อืม เมย์รู้สึกว่ากุ้งเขาหวานฉ่ำเกินอะ เนื้อมีความเด้งดึงสุดๆน้องมาจากแม่น้ำไหนอะทำไมหวานได้ขนาดนี้ อุ๊ยลืมจิ้มซอส เราต้องกินซอสตามไปทีหลัง ต่อมาเป็นหอยแครงเขาบอกว่ากินได้ทั้งเปลือกเลย ขอเลือกชิ้นที่แบบไม่ค่อยแดงมากได้ปะชิ้นนี้ละกัน จิ้ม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 แล้วเพื่อนบอกว่าจานก็กินได้นะ กินอันนี้เสร็จแล้วเราจะมากินจานกัน อืม ไม่คาวเลยอะแดงๆเยิ้มๆบ้าง อืม หวานอะหอยแครงที่นี่สดมาก จิ้มซอสนี้ หอยแครงจะไหลออกจากจานค่ะ น้องอย่าดื้อดิน้องกลับไปเร็ว ทุกคนน่าจะรู้ว่าน้องทำมาจากอะไร ตอนแรกไม่คิดว่าเพื่อนซื้อซีฟู้ดมาให้จริงๆเลยนะ คือเนียนมาก ร้านเขาปั้นออกมาเก่งมากๆนะคะ เหมือนของจริงสุดๆ เด็กๆที่ดูอยู่นะคะ อย่าไปกินหอยแครงทั้งเปลือกนะ ลองกินขนมเกาะอ่อนทุกรูปแบบ น้องเหมือนขนมชั้นเลยอะ อันนี้น้องไม่มีไส้นะ น้องเหมือนจะมีไส้นะอันนี้ หวานอะไม่แน่ใจว่าคือรสอะไรนะ เหลืองๆคัสตาร์ดเหรอ อืม คล้ายข้าวเหนียวเลยอะรู้สึกว่าตัวเมื่อกี้อร่อยกว่านะ ข้างในคือคล้ายกันมาก สีเหลืองเหมือนกัน จับไปคือมือมันเลยอะ อันนี้อร่อย มีอีกอันนึงไปลืมให้ดู เหมือนโกแก่ที่เรากินกันวันนั้นเลยอะ ใช่เลยทุกคนมันคือโกแข็งที่เรากินกันวันนั้น งาดำ อืม รสชาติไม่เหมือนทุกอันในนี้เลยอะมันคือโกจริงเหรอ ข้างในมันเป็น feel แบบมีถั่วหวานๆนะ ข้างนอก texture จะคล้ายๆโมจิ ถั่วอร่อยอะลองอันที่เป็นงาขาวล้วน ขนมโกะที่เมย์ชอบสุดคืออันนี้ เมย์ไม่แน่ใจว่ามันคือขนมโกะปะเพราะว่าข้างในมันเหมือนมีถั่ว แล้วเธอมากเมย์
What Asian are you?
นี่เลยลองกันยังไอติมเนสเล่โมจิเปียกปูนใบเตยกะทิ ไอติมสไตล์ญี่ปุ่น character ไทย
เมย์ชอบตัวแป้งโมจิ นุ่มหนึบหนับพร้อมไส้กะทิรสนัวมาก ส่วนไอติมใบเตยหอมละมุนสุดๆ อร่อยเกินต้านมาก หลับตากินแล้วเหมือนกินขนมไทยเลย แถมแพ็กเกจดึงดูดมากสะท้อนความเป็นไทยแบบ unique สุดๆ Limited Edition ด้วยนะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น เมย์ติดใจมาก ขอตัวไปซื้อเพิ่มที่เซเว่นก่อนนะ รีบไปหาลองกันนะทุกคน
Real or fake? Strawberries. Real, real or fake? Real, real or fake? Fake. Real or fake?
อันนี้น่ากินมากแต่กินไม่ได้นะ น้องก็คือโฟมบำรุงผมแบบไม่ต้องล้างออกเหมือนวิปครีมมากๆอ่ะ น่ากินมาก มาลองใช้กัน
เมย์จะชโลมบนผมแบบนี้ แล้วเขาบอกตัวนี้ไม่ต้องล้างออกเลยนะ
เมย์ชอบ texture ความนุ่มๆของเขาอะหลังใช้เมย์รู้สึกว่าผมดูเงาขึ้น แล้วยังหอมอีกด้วย
หอมมากอะอยากกินผมตัวเองเลย
ช่วงนี้บางปูนกเยอะมาก เมย์จะพาทุกคนไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกัน วันนี้เมย์จะแต่งตัว feel สดใสรับ summer ใส่หมวกด้วยเพราะคิดว่าลมต้องแรงมากแน่ๆลุควันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไปถึงบางปูแล้วเมย์ก็แวะซื้ออาหารนกก่อน ได้มาเป็นถังใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ไปยืนรอนกนะคะ รอจนร้อนมาก นกไม่มากินอาหารของเมย์เลย
สักพัก
ก็โผล่มาตัวนึงเมย์ตกใจหมด แต่รูปที่ได้ก็คือยมมาก
ขอมาพักดื่มอะไรสดชื่นแป๊บนึง ช่วงนี้เมย์ชอบดื่มอันนี้มากเมจิ Probiotic Drink เนื้อ light บางเบาดื่มแล้วสดชื่นขั้นสุดแบบอ้าลุย พร้อมลุยต่อแล้ว ดื่มแล้วรู้สึก fresh สุดๆ มี energy ในการถ่ายรูปมาก ร้อนแค่ไหนก็สู้ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปกินขนมเครปกล้วยร้านดังกันกินเองถุงหนึ่งแล้วก็ซื้อกลับบ้านอีกหนึ่งถุงเขาให้มาเป็นเซรามิกรูปกล้วยแบบนี้เลยน่ารักมากจะกินคู่กับเมจิ
ซื้อ คือ เมย์
Probiotic Drink รสเลมอน กินคู่กับเครปกล้วยแล้วอร่อยมาก แถมตัวนี้น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์กินได้บ่อยๆ แบบไม่รู้สึกผิดเลย กินไปจะหมดแล้วคือลืมแชร์ภาพไหนลองแชร์ภาพแบบ
ภาพ
girlfriend material หน่อย
แกล้งๆว่าแฟนถ่ายให้
ซื้อได้ที่เซเว่นและห้างสรรพสินค้าทุกสาขา
ราคาขวดละ ยี่สิบห้า บาทเอง
แนะนำให้ลองทั้งสองรสเลย รับรองดื่มแล้วสดชื่น อร่อยแบบสุดๆไปเลย
ทำไมอ่ะ มีคนแท็กคลิปนี้มาให้เมย์ดูเยอะมากเลยนะ คลิปของน้องพอใจ เมย์ก็เลยอยากจะกลับไปบางแสนอีกรอบเซอร์ไพรส์น้องพอใจกัน
แต่เดี๋ยวเมย์ขอแวะซื้อขนมไปให้น้องพอใจก่อน อย่างแรกเลยเป็นมาการอง แล้วก็เป็นพวกครัวซองกับขนมปังนะ คิดว่าน้องพอใจน่าจะชอบนะ เสร็จแล้วก็เดินทางไปบางแสนกันเลย จริงๆเมย์เห็นคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมย์เลยโทรไปคุยกับแม่น้องพอใจ นัดกับคุณแม่ว่าจะเข้าไปเซอร์ไพรส์น้อง และขออนุญาตคุณแม่ถ่ายคลิปนี้แล้วนะ
ฮัลโหลค่ะ ยังอยู่ที่ทำงานไหมคะ อยู่ที่ทำงานค่ะ เมย์เข้าไปหานะคะ ใกล้จะถึงแล้ว
พอใกล้ถึงแล้วเมย์แอบรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้อ่ะ เป็นครั้งแรกที่เมย์จะได้เจอแฟนคลับตัวน้อยของเมย์ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ ไปถึงแล้วเมย์แอบเห็นน้องพอใจเล่น TikTok กะจะแอบเข้าไปไม่ให้น้องพอใจรู้ตัว แต่พอเปิดประตูปุ๊บก็ดิ่งสั่นน้องพอใจหันควับเลย
เอาขนมมาให้ เห็นคลิปน้องพอใจร้องไห้หรอจำพี่ได้ไหม พี่ชื่อว่า
รู้สึกว่าน้องพอใจเหมือนจะเขินเมย์หนักมาก เมย์ก็เลยชวนน้องให้น้องสอนเมย์เต้น
พี่เข้าไปส่งช่องน้องพอใจคือน่ารักมากเลยอะน้องพอใจต้องสอนพี่เต้นแล้วอะ
หลังเต้นคือน้องไม่เขินเมย์แล้ว เห็นน้อง happy เมย์ก็ happy ตาม ผมยิ้มไม่ได้เลยอะแอบเห็น iPad น้องคือตั้งเป็นรูปเมย์ด้วยอะเราก็เลยแชร์ภาพกันสักหน่อย น้องพอใจเอาขนมชาชีสมาให้เมย์ด้วย งั้นเมย์ขอฝากร้านใจชาของน้องพอใจที่บางแสนด้วยนะ
ด้วย
ฝากอุดหนุนน้องพอใจด้วยนะคะ
วันนี้ได้เจอแฟนคลับตัวน้อยของเมย์ทำให้เมย์ใจฟูมาก ดีใจที่ได้เจอกันนะ